ขมวดปมข่าววันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาเตรียมความพร้อมรับเงิน 3,000 บาทจากโครงการคนละครึ่งกันค่ะสัปดาห์หน้าในที่ประชุมครม.จะมีการเคาะอย่างเป็นทางการแล้วนะคะพาไปดูกันหน่อยค่ะว่าขั้นตอนการลงทะเบียนเป็นอย่างไรแล้วใครกันที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจำนวนนี้บ้างติดตามเพิ่มเติมกับคุณนุ่นได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเมย์เรียกว่าโครงการนี้เนี่ยช่วยคนธรรมดาด้วยรวมไปถึงคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็จะมี option พิเศษให้ด้วยเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะมาดูเรื่องของที่ประชุมครม.กันก่อนนะคะคือวันนี้เนี่ยโฆษกรัฐบาลก็ยืนยันบอกว่าเมื่อวานเนี่ยที่ประชุมครม.เนี่ยยังไม่มีการพิจารณาเรื่องโครงการคนละครึ่งนะคะเดี๋ยวไปรอลุ้นกันในที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้าค่ะซึ่งในรายละเอียดค่ะเปิดเผยโดยทางคุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านยืนยันนะคะบอกว่าในการประชุมครม.เมื่อวานเนี่ยกระทรวงการคลังยังไม่ได้นำโครงการคนละครึ่งให้ครม.พิจารณายังไม่มีการเห็นชอบให้ดำเนินโครงการนี้ในที่ประชุมเนี่ยเป็นเพียงการแจ้งให้ครม.รับทราบถึงผลการประชุมของสบส.ส่วนของหลักการเนี่ยก็เห็นชอบและให้ทางสภาพัฒน์และกระทรวงการคลังกลับไปพิจารณารายละเอียดหลักเกณฑ์ต่างๆคาดว่าจะนำเสนอได้ในวันที่ 29 กันยายนนี้เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปวางมาตรการให้รัดกุมและให้ผู้ประกอบการรายย่อยเข้าถึงโครงการนี้ให้ได้มากที่สุดจึงต้องนำกลับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สำหรับมาตรการกระตุ้นการบริโภคในประเทศนะคะก็ประกอบไปด้วยโครงการคนละครึ่งและโครงการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเดิมเนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.จะนำเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาเมื่อวานค่ะแต่ก็มีเหตุให้ต้องเลื่อนเพราะว่าทางสสช.หรือสภาพัฒน์ขอไปพิจารณารายละเอียดในขั้นตอนการปฏิบัติก่อนซึ่งก็คาดว่าจะเปิดให้ร้านค้าเข้ามาลงทะเบียนได้ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับมาตรการกระตุ้นการบริโภคในประเทศนะคะก็ประกอบไปด้วยโครงการคนละครึ่งแจกเงินให้ 3,000 บาทกับประชาชนทั่วไปในจำนวน 10 ล้านคนและมีโครงการเพิ่มวงเงินซื้อของใช้ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการ 14 ล้านคนเดิมทีเนี่ยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาได้อยู่แล้วเดือนละ 200-300 บาทนะคะก็จะอัพเพิ่มให้บวกเพิ่มอีก 500 บาท 3 เดือนก็จะได้คนละ 700-800 บาทตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะก็จะใช้งบประมาณจากพรก.กู้เงินเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจำนวน 51,000 ล้านบาทค่ะ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะว่ามาตรการนี้ใครมีโอกาสได้สิทธิ์อย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ สำหรับรัฐบาลนะคะได้ตั้งกรอบวงเงินสำหรับโครงการนี้ไว้เนี่ยอยู่ที่ 51,000 ล้านบาทนะคะซึ่งประชาชนก็จะมีผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ย24 ล้านคนค่ะถัดมาค่ะ เงื่อนไขอย่างไรบ้างถ้าเราอยากจะลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะอย่างแรกคือถามตัวเองเลยว่าเราเป็นร้านค้าเนี่ยที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณเป็นร้านขนาดเล็กหรือเปล่าต้องเป็นร้านอาหารเป็นร้านค้าทั่วไปเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะคะไอ้ที่บอกว่าไปเอื้อประโยชน์เจ้าสัวเนี่ยโครงการนี้ไม่ได้เลยนะคะก็จะช่วยเฉพาะร้านเล็กๆรายย่อยเท่านั้นนะคะซึ่งประเภทก็คือต้องเป็นร้านที่ขายของกินของใช้และต้องไม่ใช่นิติบุคคลค่ะซึ่งทางร้านค้าเนี่ยจะต้องโหลดแอปถุงเงินนะแอปถุงเงินก็คือรับเงินจากรัฐบาลนั่นเองค่ะถัดมาค่ะ ส่วนประชาชนที่จะเอาเงินที่ได้จากรัฐบาลเนี่ยเอาไปจ่ายซื้อของเนี่ยนะคะก็คือจะต้องลงทะเบียน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปลงทะเบียนผ่าน www.konlakhrueng.com เช่นเดียวกันลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะเขาจำกัดสิทธิ์ให้ 10 ล้านคนเท่านั้นนะคะถ้าหากการลงทะเบียนในแต่ละวันเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดว่าวันหนึ่งให้ล้านคนหรืออะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะให้ลงทะเบียนไปเรื่อยๆเลยถ้าเปิดวันแรกยังไม่เต็ม10 ล้านคนเนี่ยก็ลงไปเรื่อยๆครบ10 ล้านคนเมื่อไหร่ก็ปิดรับลงทะเบียนเมื่อนั้นค่ะถัดมาค่ะเงื่อนไขเลยก็คือถ้าคุณอยากจะได้สิทธิ์นี้เนี่ยจะต้องมีสัญชาติไทยและอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะแล้วจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะโดยหลังลงทะเบียนแล้วนะคะคุณก็ต้องรอรับ SMS เลยเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขไงผิดเงื่อนไขอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ผ่านแต่ถ้าเกิด SMS บอกว่าผ่านเนี่ยนะคะคุณโหลดแอปเป๋าตังรอได้เลยค่ะแอปเป๋าตังก็คือรัฐบาลจะโอนเงินมาให้เราเอาเงินเนี่ยไปใช้จับจ่ายซื้อของนั่นเองถัดไปค่ะ เริ่มใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 23 ตุลาคมจนถึงสิ้นปีนี้นะคะก็คือตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มตรงค่ะ ถัดมาค่ะ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเป็นอย่างไรประเด็นแรกเลยก็คือรัฐบาลจะออกให้เรา 50% นะคะจะไม่เกิน 100 บาทต่อคนต่อวันหรือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนตลอดทั้งโครงการสมมติคุณผู้ชมไปซื้อของร้านหนึ่ง200 บาทรัฐบาลออกให้100คุณผู้ชมออกเอง100เป็น200 บาทแบบนี้นะคะสมมติว่าวันนั้นเนี่ยซื้อของ300 บาทรัฐบาลก็ออกให้100เดียวเหมือนเดิมแต่เราจ่ายเพิ่มเอง200สรุปก็คือรัฐบาลจ่ายให้วันละ100ไม่เกินเนี้ยแต่จะจ่ายต่อเนื่องกันจนเต็มวงเงินอยู่ที่ 3,000 บาทนั่นเองค่ะ ทีนี้การใช้จ่ายเนี่ยคุณก็จะต้องใช้แอปเป๋าตังที่โหลดมาแล้วก็สแกนจ่ายเงินผ่านมือถือนั่นเองนะคะแล้วรัฐก็จะโอน 50% ให้กับร้านค้าในวันถัดไปพอเราไปซื้อสมมติไปซื้อร้าน A จ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยร้าน A จะได้รับเงินจากรัฐบาลในวันถัดไปนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือถ้าสมมุติว่าได้เงินมาละ 3,000 เนี่ย14 วันนิ่งเฉยไม่ใช้เงินเลยเนี่ยนะคะคุณก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีค่ะ ถัดมาอีกค่ะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่ะจะมีเงื่อนไขอย่างไรในเมื่อคนที่ถือบัตรคนจนอยู่แล้วเนี่ยไปลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้แต่ก็จะมีออปชั่นพิเศษให้นะคะปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่14 ล้านคนนะคะ เดิมทีเนี่ยก็จะได้คนละเดือนหนึ่งเนี่ยนะได้200หรือว่า300ขึ้นอยู่กับระดับรายได้นะคะแล้วก็เขาก็จะจ่ายเพิ่มให้3เดือน 1,500 บาทเพราะฉะนั้น เดิมเนี่ยคนที่ได้200เนี่ยก็จะได้บวกมาเดือนละ500จากเดิมได้200ได้700ใครจากเดิมได้300ได้เดือนละ800เพราะฉะนั้นจะได้ 700-800เนี่ยเป็นเวลา3เดือนนะคะก็คืออย่างที่เขาบอกไปแบ่งจ่ายเดือนละ500เดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมจะได้คนละ700ถึง800บาทหลังจากนั้นกลับไปได้ปกติค่ะเดือนละ 200-300ขึ้นอยู่กับมาตรการต่อไปถัดมาค่ะ แบ่งการรับเงินยังไงคือกลุ่มแรกเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีรายได้ปีหนึ่งนะไม่ถึง 30,000 บาทนะคะถ้ามีรายได้แบบนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาได้เดือนละ300เพราะฉะนั้น3เดือนพิเศษตุลาถึงธันวาเนี่ยเขาได้บวกเพิ่ม500เขาก็จะได้เป็นเดือนละ800บาทค่ะส่วนกลุ่มที่2คือมีระดับรายได้อยู่ที่ปีละ 30,000 ถึง 100,000 บาทกลุ่มนี้ปกติได้เดือนละ200ก็จะได้เพิ่มเป็นเดือนละ700บาทนั่นเองนะคะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะได้รับเช่นเดียวกัน ทีนี้สาเหตุถามว่าเอาทำไมคนที่ถือบัตรคนจนไปลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้หรอทำไมมาให้ฉันแค่ 1,500 แบบนี้นะคะแบบหมายถึงว่าได้แค่3เดือนด้วยเนี่ยนะคะก็เขาก็ให้เหตุผลบอกว่าคือรัฐบาลเห็นแล้วแหละว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่าจะมีความยากลำบากเนาะต้องไปแข่งแย่งลงทะเบียนอาจจะไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตจะต้องไปสู้แข่งขันเขาให้อยู่ใน10ล้านคนเนี่ยอาจจะลำบากเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ต้องมาร่วมลงทะเบียนตรงนี้แต่ว่าให้เงินเปล่าไปเลยได้ทุกคนคนละ 1,500 บาทค่อยๆเติมให้เดือนละ503เดือนนั่นเองค่ะ เนี่ยนะคะก็เป็นรายละเอียดนะคะของโครงการคนละครึ่งนั่นเองช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ผู้แปลภาษามือนะคะอาจารย์ดาวศรีโลเกตค่ะซึ่งวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะท่านนายกบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆรัฐบาลช่วยออกให้ครึ่งหนึ่งก็จริงแต่ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้มีการประชุมสบส.เพื่อที่จะหามาตรการโครงการคนละครึ่งและมาตรการต่างๆแม้ว่ารัฐบาลจะออกให้ครึ่งหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคือต้องได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนที่เป็นผู้ประกอบการรัฐบาลจะไปสั่งการเองมากไม่ได้จะต้องเป็นการขอความร่วมมือไปยังภาคเอกชนมาเข้าร่วมโครงการก็ต้องขึ้นทะเบียนจะได้ไม่มีปัญหาการรั่วไหลค่ะ
หรือประชาชนที่ทำอาชีพอิสระในการค้าขายของท่านต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ ในเรื่องของอะไรนะQR code จะเรียกซ้ำมาหนึ่งนาที QR code ต้องใส่ให้เป็นนะเพราะนั้นตอนนี้ก็ได้ฝากทางกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงที่เกี่ยวข้องได้ชี้นำให้ประชาชนได้เข้าใจว่าจะลงทะเบียน QR code ได้อย่างไรนะคนที่ไปซื้อเขาจะได้กระเป๋าตังค์ไปซื้อใช่ไหม e-wallet อะไรของเราอ่ะนั่นคือการเดินหน้าไปสู่ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะซึ่งทุกคนต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแหละวันนี้เรามีคนอยู่3พวกด้วยกันพวกหนึ่งคือเรียนรู้แล้วใช้ประโยชน์แล้วเก่งแล้วอันที่2กำลังจะเก่งอันที่3ที่ยังไม่เก่งรัฐบาลก็ต้องเอาเป้าหมายเหล่านี้มาแยกดำเนินการ นะครับแน่นอนมันต้องมีปัญหาอยู่บ้างแหละในการจะเปลี่ยนระบบออฟไลน์เป็นออนไลน์เนี่ยนะคน ก็ต้องเพิ่มขีดความสามารถให้เขาต่อไปนะครับไม่มีอะไรที่ทำงานแล้วไม่มีอุปสรรคหรอกครับ แต่ขอให้ทำงานให้มันเป็นขั้นเป็นตอน นะวันนี้ผมก็ย้ำกับข้าราชการไป ไม่ว่าจะเกษียณไปแล้วหรือใครที่ยังไม่เกษียณก็ต้องทำงานต่อไปในการที่รักษา ประเทศชาติของเราประชาชนของเรา นะให้ดีที่สุดผมก็สั่งการไปว่าขอให้ได้ทำงานลักษณะที่เป็นการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนขึ้นนะคนกลุ่มไหน ประเภทอะไรนะจะมีข้อมูลเหล่านี้ให้มันสมบูรณ์นะถึงเวลาก็จะได้ดำเนินการได้โดยทันที เพราะว่ามันเหมือนกับว่า ถ้าเราทำ หว่านไปหมดทุกวันมันก็ได้แต่ตรงนั้นน่ะ คือหว่านไปแต่มันมูลค่ามันไม่เกิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องบางอย่างถ้าต้องให้ที่เกิดความเท่าเทียมกันโอเคอันนี้ก็ให้ทั่วถึงอันที่สองก็คือต้องไปดูที่ว่า เราจะเพิ่มขีดความสามารถกลุ่มไหนอะไรขึ้นมานะปัญหาเขาอยู่ตรงไหน โดยเฉพาะยิ่งวันนี้ปัญหาเรื่อง e-commerce เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่อง e-logistics เนี่ยมันต้องพัฒนาไปด้วยกันแหล่งท่องเที่ยวในประเทศวันนี้เราก็ไปหามาตรการที่จะ เรียกอะไรล่ะ ที่จะ เสริมกันนะ เรียกอะไรนะ ที่ท่องเที่ยวแล้วก็ครึ่งๆอ่ะนะกำลังไปดูนะแล้วก็จะต้องสิ่งสำคัญตรงนี้นะถึงแม้รัฐบาลจะบอกครึ่งๆมาก็ตามแต่มันก็ต้องสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันต้องขอความร่วมมือจากภาคเอกชนเขานะเพราะเขาเป็นผู้ประกอบการไงรัฐไม่ได้ประกอบการรัฐไปสั่งเขามากก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องขอความร่วมมือเขาว่าใครที่จะมาเข้าในมาตรการอันนี้มันต้องขึ้นบัญชีขึ้นทะเบียนกันนะมันจะได้ไม่มีปัญหาการรั่วไหล อีกประการหนึ่งก็คือในส่วนของนี่คือการท่องเที่ยวเราก็ต้องไปดูที่ว่าไอ้ท่องเที่ยวต่างประเทศวันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่นั่นแหละ เราก็เตรียมให้พร้อมกันแล้วกันนะมันจะเข้าส่วนไหนได้เข้ามาได้ก็ ต้องดูกันเพราะว่า ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็ต้องการอีกส่วนก็ไม่ต้องการ นะแต่ส่วนที่เขาต้องการเขาบอกว่าเขาก็มีมาตรการของเขาเขาพร้อมที่จะเสริมตรงนี้ให้ก็ต้องดูกันแล้วกันนะก็มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกอะเพียงแต่ว่า เราต้องดูสถานการณ์ประเทศในวันนี้มันเศรษฐกิจเป็นอย่างไรใช่ไหมเศรษฐกิจที่มันมีปัญหาวันนี้มันจะแก้ด้วยอะไร มันจะแก้ด้วยในประเทศอย่างเดียวพอไหม หรือมันจะแก้โดยต่างประเทศด้วยอีกด้วยมันจะดีขึ้นไหมแต่คราวนี้รอยรั่วต่างๆหรือช่องว่างหรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นเราก็ต้องหาทางแก้ปัญหาให้ได้นั่นแหละนั่นคือการที่เราแก้ปัญหาไปด้วยกันนะทั้งรัฐบาลข้าราชการส่วนราชการและประชาชนนะภาคเอกชนต้องขอบคุณอีกเรื่องต้องขอบคุณมากเลยโดยเฉพาะยิ่งบริษัทห้างร้านที่เขาร่วมในโครงการของเราในโครงการจ้างงานนะก็เห็นว่ามีจำนวนจ้างงานเพิ่มขึ้นเดิมกะไว้แสน ล้านคนไว้ว่าล้านคนตอนนี้ขึ้นเป็นหลายล้านกว่าแล้ว ก็มีหลายบริษัทยังสนใจที่เข้ามาร่วมตรงนี้ อันนี้แหละครับคือเรียกว่า รวมใจไทยสร้างชาตินะต้องไปด้วยกันนะก็เพียงแต่ว่ากระสือผมก็เพียงแต่ว่าขอร้อง ขอให้ช่วยทำให้บ้านเมืองมีความสงบสุขนะเรื่องอะไรที่เสนอก็เป็นเรื่องของท่านนะแต่ทุกคนร่วมกันรับผิดชอบไปด้วยกันนั่นแหละนะประเทศชาติจะไปได้
นี่แหละค่ะก็เป็นชุดมาตรการของรัฐบาลที่ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นๆก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีเสียงวิจารณ์จากฝ่ายค้านอยู่ทันทีที่ได้เห็นคอนเซปต์ของโครงการโดยมองว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยทำโครงการอะไรที่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวควรจะไปฝึกงานสร้างอาชีพไหมให้กับประชาชนนั้นจะได้มีความสามารถแข็งแรงพอไปหารายได้ด้วยตนเองไม่ต้องยื่นมือขอรับความช่วยเหลือรัฐบาลแบบนี้ค่ะคุณเมย์ค่ะ
ค่ะแต่พูดถึงเรื่องของการแจกเงินต้องบอกว่าใครๆก็ชอบนะคะตอบ่โจทย์ทุกกลุ่มเลยแต่ว่าจะไปตอบโจทย์เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไหมอันนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็รอดูกันยาวๆเลยละค่ะช่วงนี้ขอบคุณคุณนุ่นด้วยนะคะ
ใช ค่ะ